อ่าสวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับกับช่างปุ้ยหาดใหญ่นะครับ อ่าเรามาดูวิธีการซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ TIG นะครับ อ่าของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ อาการลูกค้าบอกอ่า เชื่อมไม่ได้นะครับ กดสวิตช์ไม่ทำงานนะครับ เรามาดูกัน ว่าอาการเป็นยังไงนะครับอ่า นี่เดี๋ยวผมขอตั้งสายไว้ตรงนี้นิดนึง ตู้ TIG สายจะ ยุ่งยากรุงรังหน่อยนะครับอ่าเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ พัดลมทำงานนะครับไฟ power ติดอ่า กดสวิตช์ดูนะครับกดสวิตช์ดูที่สาย TIG นะครับ อ่าเครื่อง TIG จะมีเสียงแบบนี้ครับได้ยินครับ จี๊ดจี๊ดนะครับ อ่า กด อ่า ยกสายดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ เงียบไปแล้วนะครับเสียง กดสวิตช์ก็เงียบแล้วนะครับอ่าลองโยกสายดูนะครับกดสวิตช์ค้างไว้แล้วโยกสายนะครับอ่าดังขึ้นมาอีกนะครับอ่าเงียบดัง เงียบอาการพื้นฐานนะครับตัวนี้ โยกสายแล้วทำงานแล้วก็อ่า ส่วนก็แสดงว่าสายขาดตรงส่วนตรงนี้นะครับตรงสายสวิตช์ TIG อ่า อ่าจะได้ยินเสียงกันไหมครับ ตัวนี้อาการเบื้องต้นการแก้ไขนะครับก็เพื่อนๆสามารถแก้ไข กันได้เองเลยนะครับก่อนจะถึงมือช่าง ครับ ก็ตัดต่อสายออกมาหาจุดเสียที่สายไฟตรงนี้นะครับมันจะขาดอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่อ่ะ ตอนนี้เราก็ตัดสายออกมาแล้วนะครับอ่า สายที่รอยขาดนี่ก็อยู่บริเวณนี้นะครับเราต่อ สายไฟเส้นใหม่เลยนะครับ ที่ผมต่อนะครับ ใส่ท่อหดนะครับ ใส่ ใส่ที่สวมสายนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ดันเข้าไปนะครับ เราจะผ่านิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดันให้สุดนะครับ โอเคครับ สุดแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เราจะพันเทปพันสายไฟนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราก็ไปต่อกับสวิตช์ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ สวิตช์ติ๊กตัวเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการบัดกรีนะครับ บัดกรีสวิตช์ติ๊กกลับเข้าไปนะครับ
เจียวหวาน ว้าว ว้าว ว้าว
กีสวิตช์ติ๊กนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการประกอบเข้าไป ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ cable tie รัดนะครับ
ว้าว ว้าวไปถึงเลยเหรอ ไม่ได้นอน
ออกนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับก็จะได้ แบบนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราพันสายไฟอีกทีนะครับ อ่ะเอาลองมาเทสดู ต่อสายดูนะครับ เห็นไหมครับ สายที่ขาด ก็ถูกตัดต่อออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคครับอาการเบื้องต้น เพื่อนเพื่อนช่างด้วยกัน หรือหรือช่างทั่วไปนะครับที่ใช้งานเครื่องเชื่อมก็สามารถทำกันเองได้นะครับ อาจจะไม่ถึงมือช่างนะครับ ครับก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ